สองคนนั้นไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาจะตัดหัวหมดครับ
เนี่ยหยุดหยุดแป๊บนึงไอหมีมึงคุยกับกูก่อน
อะไร
คุยกับกูก่อนกูเป็นตัวเหี้ยอะไร
วันนี้ตัวฟรีไงตัวลอย
ชิบหายเมื่อกี้เป็นพยาบาล
ทำไม
ฉากนี้ออกมาให้กูเป็นนางสนม
เอาเถอะนะเดี๋ยวคืนนี้นี่ได้ค่าตัวเป็นปึก
โอ้โหเงินแบงค์พัน
แบงค์ยี่สิบล้วนๆรับรางวัล
เอ้ยขอบคุณนะคะไม่รู้เลยว่าเป็นตุ๊ด ขอบคุณแม่แอมนะคะขอบคุณนะคะอย่าให้เจ็บอย่าให้จนนะแม่นะให้ตายไปเฉยๆอย่า
เออ
องค์มหาราชเสด็จอีกหนึ่งชุดสำหรับไชยามิตรชัยครับท่าน
โอ้ บัลลังก์ด้วยขอบคุณนะแม่นะ
แม่แอนแม่แอนมีสักยี่สิบไหมมีสักยี่สิบไหมเออ
อ่ามามา
โอ้โหขอยี่สิบให้ร้อยเลยเหรอให้รวยให้รวยเลยนะ
มึงก็ทอนเขาสิ
มายุรา เดี๋ยวลูกรอพ่ออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพ่อกับสุรหัส แล้วก็ทหารจะเข้าไปในเมืองก่อน รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
สต็อป
หยุดก่อน ท่านเป็นใครกัน
เดี๋ยวนะ
ฮะ
นี่พระเสื้อเมืองทรงเมืองปะเนี่ย
ไป
ที่ไหนล่ะนี่ศาลตายาย เดี๋ยวมามาจากเมืองไหนเนี่ยจะขึ้นเฝ้าองค์มหาราชเนี่ย
เมืองใคร
ขอน้อย
ต้องการอะไร
ต้องการนำเครื่องราชบรรณาการมาถวายแด่องค์กษัตริย์มหาราช
ปลดอาวุธ
ฮะ
ตรวจ
ดีนะมานะไม่งั้นพระองค์ต้องกีทากองทัพไปถล่มเมืองขอนน้อยแน่นอน
ใช่
นี่คือพระองค์ท่านองค์พระมหากษัตริย์ขอน้อย
ชูมือขึ้น ก่อนเข้าเมืองเดี๋ยวรอบองค์พระชนมหาราช
อะไร
พวกอะไรมา
ไหน
ระเบิดหรือเปล่ามีสองเม็ด
กล้วยตาก
กล้วยตาก
เอาไปกินกลางทาง
โอ้โห เกี่ยวมากนะ
ไว้ตากอะไรมีสองเม็ด ไอ้นี่นึกจะพูดก็พูด
มึงขนตัวกูคนเดียวห้ามขนเจ้ากู
ไม่ได้
ทำไมจะค้นไม่ได้
ขนไม่ได้
เจ้าพาเลย
นี่เจ้า
นัตตี้
เจ้า
งั้นกูค้นองค์นี้
มึงคนลงไปตั้งแต่
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะนี่ไม่ใช่เจ้าไม่ใช่เหรอโอ้ยมึงยิงกูทำไมอ่ะ
ยิงกันเอง
ชิบหายได้โจฮุบคณะบงเนี่ย
เชิญ ค้นไหมคนเนี้ย
ไม่ต้องค้นเดี๋ยวก่อน ไม่รู้เหรอว่าพระองค์ไม่ชอบผู้หญิงนะแล้วนี่นำผู้หญิงมาทำไมเนี่ย
เออ ไปเชิญ
เดี๋ยว
นาง
ไปเก็บชุดพยาบาลเลยเดี๋ยวต้องตายแน่คนเนี้ย ขอเดชะบัดนี้เมืองขอนน้อย ได้มาขึ้นเฝ้าพระองค์เป็นการส่วนตัวพระยะค่ะ
ข้าพเจ้ากษัตริย์ขอนน้อย มาขึ้นเฝ้าพระองค์แล้วพระเจ้าค่ะ
ค่อยค่อยคลานเข้าไป ทั้งที่หัวใจ ขยะ เหมือนกองไฟ รอไม่ กระดาษ ชะตาคงขาด เป็นเท่า มหาราช ราชัน ท่านคงจะบัน หัวเรา
ไม่เป็นไรลูกนะ
เสด็จพ่อ
มหาราชจอมเมือง ข้านำเครื่อง บรรณาการ เป็นสัตว์สองเท้า มาให้ท่าน เครื่องบรรณาการคือลูกสาว
สิ้นคำดำรัส ราชัน พระเลยหัน ไปมอง ไอ้พ่อก็ยิงพยอง นางลูกก็พอง สองเต้า จะฟันหัว มึงให้เจ็บเจ็บ แล้วให้พ่อมึงเก็บหัวเอา เรื่องบรรณาการเหรอ
มาอยู่แล้ว ไม่ มาอยู่แล้วลูกพ่อ มาอยู่แล้ว ไม่จริง ไม่ มาอยู่แล้ว มาอยู่แล้ว องค์มหาราช ลูกข้าผิดอะไร
ไม่ได้ผิดแต่ลูกมึงหรอก ผิดตั้งแต่ที่มึงเนี่ย เป็นเพราะว่ามึงเนี่ยมาส่งเครื่องราชบรรณาการให้กูกับกูช้าเกินไป มึงรู้ไหมว่าบ้านเมืองของกูเกิดอะไรขึ้น บัดนี้ กูต้องสูญเสียเสด็จแม่ไป ก็เพราะว่าความไม่รับผิดชอบของมึงไงไอ้ของน้อย
จริง
กูจะบอกให้นะ ชีวิตของอีลูกสาวมึงเพียงชีวิตเดียว ยังไม่สามารถเซ่นสวงด้วยวิญญาณของเสด็จแม่กูได้เลย ต่อให้ชีวิตของพวกมึง ตายกันทั้งโคตร มึงก็เรียกวิญญาณแม่กูกลับมาไม่ได้
นี่แหละ องค์มหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ท่านฆ่าได้แม้ทั้งสตรีผู้ไม่มีทางสู้ นางผิดอะไร ข้าอยากรู้ว่านางผู้นี้ผิดยังไง นางสู้เสียสละความรักเพื่อแผ่นดิน แต่นี่คือสิ่งที่ท่านตอบแทนนางอย่างนั้นเหรอ ผิดแล้วมหาราช ผิดแล้ว แม่ของท่าน ไม่ได้ตายเพราะพวกนั้น แต่นางเนี่ย นางตายเพราะน้ำมือของท่าน
โอ้ มึงร่ำให้ปานใจจะขาด คงจะมีความสัมพันธ์สวาทกับอีสตรีที่ตายละสิท่า เอาสิ ถ้าในเมื่อมึงอยากจะได้ บัดนี้มึงก็ได้ลิ้มรสแล้วว่า รสชาติของการสูญเสียมันเป็นอย่างไร พ่อได้รู้ว่าเสียลูกสาวเป็นอย่างไร ส่วนมึงสูญเสียคนที่มึงรัก มึงก็จะอยู่อย่างตายทั้งเป็น <laughs> กูขอยกร่างของอีผู้หญิงคนนี้ ร่างที่ไร้วิญญาณนี้ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของมึงก็ได้
เฮ้ย ไม่อยู่แล้วข้าขอโทษ ข้าไม่น่ายอมให้เจ้ามาที่นี่เลย ยกโทษให้ข้านะ พระองค์ท่าน หม่อมฉันก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม
สุภา
ดวงใจของหม่อมฉันได้จากหม่อมฉันไปแล้ว
เจ้าจะทำอะไร
เฮ้ยทำอะไรฮะ
มึงอย่าเข้ามานะ ข้าแต่เทพเทวดาฟ้าดิน ข้าพเจ้าขุนพลสุหัส ขอแลกชีวิตและความตายเสวยพญายมราช เพื่อทำการสาปแช่งองค์มหาราช กูขอสาปแช่งมึง หากวันใดที่มหาราชเยี่ยงมึงมีความรัก กูขอให้มึงต้องพังพินาศย่อยยับด้วยน้ำมือของหญิงที่มึงรักที่สุด ให้มึงเป็นแบบนี้ทุกภพทุกชาติไป กูขอสาปแช่งมึงด้วยชีวิตของกูไอ้มหาราช
พ่อชาละวันตายซะแล้ว ใครให้เรื่องเนี่ยชายาฆ่าตายซะสามศพไปแล้ว
สาแก่ใจที่องค์มหาราช
ยังหรอกพวกมึงเก็บอาวุธไว้ให้หมด
พะยะค่ะ
มึงอีกหนึ่งคน ที่ยังไม่สามารถตายลาโลกนี้ไปได้ กูจะให้มึงอยู่ริมรสของความเจ็บปวด ว่าการสูญเสียนั้นมันเป็นยังไง นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ยังอยู่อีกไหมเนี่ย
จากกษัตริย์ของน้อยกูขอถอดยศต่อตำแหน่งของมึง
พะยะค่ะ
ให้มึงเป็นเยี่ยงสามัญชนคนธรรมดา ต่อไปนี้กูจะนำมึงไปคุมขังเอาไว้ไม่ให้เห็นแสงเดือนและแสงตะวันเป็นอันขาด พวกมึงทุกคนจงฟังคำกูมหาราชเอาไว้ให้ดี สตรีก็คือศัตรูของนักรบ
พะยะค่ะ
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กูจะไม่ให้คำสาปแช่งของมันเป็นจริงหรอก หากไอ้อีผู้ใดนำสตรีมาขึ้นเฝ้ากูมันผู้นั้นจะถูกประหารเจ็ดชั่วโคตรรวมทั้งอีสตรีผู้หนึ่งผู้ใดที่กล้ามาให้กูเห็นหน้ากูจะตัดหัวมันทิ้งไม่ปราณี
พะยะค่ะแม่นั่งห่างๆนะ
ส่งเสด็จ
เดี๋ยวโดนฆ่า
เจ้าต้องไปตายที่องค์มหาราช
อย่าพูดมากไปห้องกุมขังค่ะ
โหน้องโบ
มาแป๊บเดียวตายแล้ว รุ้งจรัสกู
ลิเกสวยๆตายซะหมดแล้วเหลือแต่ลิเกตะเละตะละเนี่ย
ไป ทำงานต่อ